สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านทุกบ้านนะคะ Eine wunderschöne guten Tag, liebe Freunde. มาค่ะพี่น้องค่ะอืมมื้อนี้ Orthwanwaan จะพามาเบิงของขวัญว่า อันนางได้อีหยังมาแด่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้น้องเพิ่นให้มาจ้าพี่น้องค่ะนะคะ จ้ะ ประมาณหนึ่งค่ะ ส่วนหนึ่งแกะมาแกะแล้วเลยบ่เห็นซ้ำค่ะ อันเดี๋ยวเนาะค่ะเนาะ อืมเอ๊บ นี่นะคะ ของน้องเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ จังว่าเพิ่นให้หยังมายังว่า อุ๊บสะ โอ้ย คือสิเป็นตาถือก ถือกิเลสเท่าล่ะ ว้าวพี่น้อง โอ้ ปิดเลยค่ะ ว้าวได้เสื้อ ได้เสื้อสีขาวใส่ไปวัดกำลังเข้าทาเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยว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 ลองเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยว เอาตัวอื่นก่อน คันใส่เสื้อตอนนั้นย่านทรงผมย่านย่านทรงผมพังค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ เฮ็ดเป็นเด็กน้อยเนาะสีกโลด เฮ้ย ว้าวทาทา Wunderschön, was hab ich da? Uh, bunte warme Socken. Oh, super. Danke, danke, danke. Mm. Und was ist das? Und was ist das? Tata. ใจฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ พวกได้ของขวัญส่วนมากก็จะใจฮ้อนแล้วค่ะเอายังมีกล้องมาอีกอันหนึ่งอืม บ่ทันใจโกเลยค่ะพี่น้อง โอ้เห็นแวบๆสีชมพูค่ะ เห็นแวบๆสีชมพู รูปทรงคือขวด เอ้า คือเบาแท้ ว้าว จ้าพี่น้อง อู้ ขวดอีหยังคะ ว้าว ประมาณหนึ่ง ขวดใส่กินน้ำบ่ฮึ อืม Das ist die Flasche für Trinkwasser oder? Oder für, für was ist gut, die Flasche? Aber trotzdem, vielen, vielen Dank. ขอบคุณมากมายค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ Sogar das, guck. So, Sicherheit, äh, Decke mit Schraube. Sicherer. Gut zum Transporter. Oh. เนี่ย เดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะพี่น้อง สองสองแนว สามแนว บัดนี้เบิ่งเด้อสิมาลองอัน สิมาเลาะปาด ผู้ใดจะใส่ได้พอไหม อัน เดี๋ยวค่ะพี่น้อง อยากได้เสื้อเพิ่นนะบัดนี้ ได้ของขวัญมา อู้เข้าท่าเลยอะ ว้าว พอดีเลย Super gut. ว้าว เลิศอ่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Super schön โต Sieht gut aus. ว้าว Dankeschön, liebe Freunde. ขอบคุณมากมายค่ะ ที่เบิงอ่า กันมาจนฮอด <laughs> นาทีสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเห็นบ่เว้าแล้วบ่เชื่อว่าผมมันสิพัง มันก็บ่บ่สนมันดอกเนาะจ้ะแล้วละ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะว่าสิพาไปเฮ็ดอีหยังอีก ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกท่านนะคะ Bleibt gesund, bis zum nächsten Mal. Love you. ขอบคุณค่ะอืม love love ค่ะ